สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีมาเข้าสวนผักค่ะ จะมาย้ายต้นกล้าเคลนะคะ จะย้ายต้นกล้าเคลลงในแปลงผักค่ะ ต้นของเขาสวยดีแล้วนะคะ สมบูรณ์มาก เหลือจะหอยทากค่ะ ก่อนอื่นบีก็จะถอนต้นกะหล่ำปมม่วงนะคะ เขาไม่เป็นปมค่ะ รุ่นนี้ก็จะถอนไปให้ไก่กินนะคะ เดี๋ยวจะถอน แล้วก็เอาใบของเขาเนี่ยไปให้ไก่ค่ะ แล้วก็ลำต้นส่วนลำต้นนี้เดี๋ยวก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักใบไม้สดพืชสดค่ะ เพื่อที่จะได้ปลูกผักต่อนะคะ บีเคยปลูกครั้งค่ะกะหล่ำปมสีเขียวเขาเป็นปมสวยมาก แต่มารอบนี้เขากะหล่ำปมม่วงเขาไม่ค่อยเป็นค่ะ ใบของเขาก็เป็นประโยชน์ได้นะคะ ไก่ชอบกินค่ะ ผักปลอดสาร เรานำผักปลอดสารไปให้ไก่กินนะคะ แล้วก็ไก่ก็จะได้ไข่ให้เราได้กินไข่ แล้วก็ขี้ของเขาก็จะได้เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักต่อค่ะ ปลูกต้นไม้หมุนเวียนกันค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะ ของบีปลูกแบบง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ขุดขุดถมถมรดน้ำ รดด้วยน้ำหมัก เดี๋ยวก็ได้ทานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปลูกผักมาของบีปลูกแบบไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ทำแบบง่ายมากเลยค่ะ ดินนี้ก็เป็นดินเดิมที่ปลูกต้นกะหล่ำปมม่วงเมื่อกี้นะคะ แต่ว่า แต่ว่าบีผสมปุ๋ยปุ๋ยหมักขี้ไก่ลงไปนิดนึงค่ะ พรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อัตราส่วนก็ไม่มีสูตรเหมือนกันค่ะ กะเอาค่ะ ใส่ลงไป ปุ๋ยหมักขี้ไก่นี้ต้องหมักให้เขาหมดความร้อนก่อนนะคะ ถึงจะนำมาปลูกต้นไม้ได้ค่ะ ถ้าว่าเขายังมีความร้อนอยู่ก็ไม่ไม่ไม่สามารถนำปลูกต้นไม้ได้นะคะ จะทำให้ต้นไม้ตายได้ค่ะ ต้นกล้ากำลังสวยเลยค่ะ เหลือจะหอยทากไม่กี่ต้น ตอนแรกมีเพาะไว้เยอะมากเลย หอยทากกินหมด เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนสนใจอยากปลูกผักปลอดสารกินก็ ปลูกแบบเล็กๆ น้อยๆ พอได้ทานค่ะ ปลูกไว้ในกระถางหรือว่าในลังโฟม ก็ได้ค่ะ พอได้ทาน ปลูกผักปลอดสารทานเองมันก็ดีนะคะ มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็ประหยัดด้วย เดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็รดน้ำได้ค่ะ รดน้ำเช้าเย็นให้ต้นของเขาฟื้นตัวสักนิดนึงแล้วก็ค่อยรดด้วยน้ำหมักนะคะ เดี๋ยวบีก็จะพาไปดูอ่า แปลงผักอ่า อะไรนะอ่ากวางตุ้งค่ะแมลงลงรบกวนเยอะมากเลย เดี๋ยวก็จะทำการถอนไปทำกับข้าวแล้วค่ะเพราะว่าไม่รู้แมลงอะไรค่ะ ลงเละเกือบทั้งแปลงเลยค่ะ ช่วงนี้ช่วงนี้ลงแปลงผัก ไม่ค่อยได้ลงแปลงผักทุกวันค่ะเพราะว่างานเยอะมาก ต้องลงทะเลหากับข้าวไหนก็จะต้องซักรีดผ้าลูกค้าด้วย แล้วก็งานอีกเยอะแยะมากมายค่ะงานบ้าน งานเยอะมากๆ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็รดน้ำได้นะคะ การย้ายกล้าผักนี้ต้องย้ายต่อช่วงเย็นๆนะคะถึงจะจะได้ผลดีค่ะเพราะว่าเขาจะได้ฟื้นตัวเร็วค่ะ ตรงนี้เลยนะคะปลูกตรงที่ปลูกกระหล่ำปมม่วง นี่ค่ะ กวางตุ้งที่บีบอกนะคะแมลงลงเยอะเลยค่ะ ตอนตอนแรกอ่ะคือสวยมากๆสวยแทบที่ว่าไม่อยากจะเก็บกินค่ะอยากอยากจะโชว์เอาไว้นานๆ แต่เผลอแป๊บเดียวแมลงลงค่ะ เสียดายมากเลยนะคะ ต้นกำลังสวยเลยค่ะ เป็นแมงตัวสีดำๆอะค่ะไม่ทราบว่าเป็นแมงชนิดไหนค่ะเพิ่งเจอเหมือนกันครั้งนี้ครั้งแรกเพิ่งเจอ ลงทีเดียวไปหมดเลยเกือบทั้งแปลงเลยค่ะแมงแบบนี้ค่ะแมงตัวนี้เลยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ พวกเราปลูกแบบปลอดสารนะคะ ศัตรูพืชเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นหอยทาก หนอน แมลงอะไรต่างๆ กว่าจะได้กิน เหนื่อยเหมือนกัน ดูค่ะเพื่อนๆ ไปหมดเลย อุตส่าห์ดีใจว่าผักกวางตุ้งชุดนี้สวยมาก จะเป็นแบบนี้ทั้งแปลงเลยค่ะ เดี๋ยวบีก็จะเลือกที่ต้นที่สวยๆเอาไว้ทำกับข้าว ส่วนต้นที่ไม่ไม่สวยเดี๋ยวก็จะเอาไปให้ไก่หรือว่าทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะ ต้นแคค่ะ แคเตี้ย แคเตี้ยสีขาวกับสีแดงนะคะ ปลูกเอาไว้ในกระถางค่ะ มีศัตรูพืชเหมือนกันค่ะ หนอน หนอนลงค่ะ บีไม่ได้ลงแปลงผักสองวัน หนอนลงเยอะเลยค่ะ นี่ก็หนอน หนอนค่ะ เออ ไอต้นแคนี้ตามที่อยู่ช่วงใบนี้คือจะเป็นหนอนนะคะ หนอนเป็นเยอะมาก แปลงผักปลอดสารของบีก็มีประมาณนี้ค่ะ มีไม่เยอะค่ะช่วงนี้ แต่ก็พอได้เก็บทานทำกับข้าวนะคะ เล็กๆน้อยๆ ต้นดอกโหระพาค่ะ ชุดนี้ตัดแต่งทำสาวไปหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าชุดนี้ให้ปล่อยให้เขาเป็นดอกค่ะ เพื่อที่จะเป็น เก็บเมล็ดพันธุ์ต่อค่ะ หอมมากดอกโหระพา น่าจะได้เยอะอยู่นะคะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ